Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผม uke-uke นะคะ แล้วก็พี่ขวัญ KNcrazy นะครับผม วู้ฮู้ นะมีเด็กกระโปรงสองคนเอ้ย
<laughs>
<laughs> เด็กกะโหลกสองคนนะฮะชื่อมิสเตอร์ทีคุงนะครับมาเล่นด้วยนะฮะ
เย็น
แล้วก็มีน้องฟีฟ่าอีกคนหนึ่งนะครับผม
ครับ
ครับผมตอบแทนให้
นะวันนี้เราอยู่กันใน Game Witch It นะฮะ
ใช่แล้ว
เราจะแบ่งเป็นสองฝ่ายคือ Hunter กับ Witch นะฮะ Witch สามารถแปลงร่างเป็นสิ่งของได้ น้องๆอาจจะเคยเห็นเกมพวกอะไร Garry's Mod อะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่มันซ่อนแอบ
ใช่ที่เป็น Hide and Seek
Hi.io
พวก Hide and Seek อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะใช่ ใช่แล้ว
นั่นแหละเล่นเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่ากราฟิกอันนี้มันจะดูน่ารักกว่านะ
ใช่เขาชอบมันน่ารักมากเลยอ่ะ
โอเคนะฮะตาแรกพี่จะเล่นเป็น Hunter นะครับผม
มาเราเป็น Wish
ส่วนพวกเราก็เป็นวิสกิตนะครับ
วิชิกิต
วิสกิต
คือ
บ้าวิชกิต
นี่อร่อย
แต่ละ
อะไรล่ะ
เลย
ฝ่ายมันจะมีปลดล็อก
<laughs>
skill ตามเลเวลนะฮะตอนแรกเราจะได้ skill เดียวก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ใช
พอเลเวล่ 3ก็จะได้มาใหม่แล้วก็เลเวล7ก็จะได้อีก skill หนึ่งนะฮะ
โอ้ตอนนี้รอค่ะ
อ๋อ
รอเวลาครับ
โอเค
รอรอรอใครกด ready ยัง
กด ready นะครับโอเคครับ
กดแล้วกดแล้วอุ้ยเราบินดูได้
โอ้ภาพสวยมากครับ
มานะคะโอ้ยภาพสวยมากน่ารักเฮ้ยเฮ้ยน่ารัก
ตอนนี้เราก็เป็นแม่มดนะครับ
น่ารักมากตัวนี้น่ารักมากดูจะไม่เนียนแล้วนะลูก
คลิกซ้ายเป็นการสิ่งของนะครับ
หาอะไรที่มันแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอ่ะ
เอ้ยแล้วเปิดประตูยังไงอะ
เนี่ยพี่ รอรอรอ
เดินเดินผ่านเฉยๆก็ได้แล้ว
แล้วประเด็นคือมันจะไม่เนียนตรงที่พี่ขวัญบอกเนี่ยน่ารักน่ารัก
อุ้ยเขาหาแล้วทำไมดีครับเนี่ย
เหรอ
เฮ้ย
พี่ขอโทษ
เฮ้ยเมื่อกี้เราเก็บอะไรอะ
เฮ้ยหลงตรงนี้กันครับผมคิดว่าเนียน
ว่าน่าจะเนียนนะ
เฮ้ยเฮ้ยใครอะใครอะเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
<laughs>
ป้าตายคนแรกเลยว่ะ
ป้าตายไว้หนึ่งเอ
แล้วว่าทำไม
น่าสงสาร
ก็ ประเด็นคือไม่รู้ไง
บินต่อหน้าใช่ไหมบินต่อหน้า
เออใช่
เออไปแปลงร่างต่อหน้าเลยดีกว่า
ใช่ไหม
อุ้ย
เข้ามาไงเข้ามาในบ้าน
เฮ้ยเสียงอะไร
ทีนี้เข้ามาในบ้านเราไม่รู้ไง
สีอย่าเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวตายหรอก
อะไรอะไร
มันคือบ้าน hunter ไงไม่รู้ไง
ได้ยินเสียงอะได้ยินเสียงอะ
เปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวก็ตายหรอกเออเปลี่ยนไปเรื่อยเลยมึง <laughs> ชิบหาย
เฮ้ยมันอยู่ข้างนอก
อ่ะแย่แล้วไง
แล้วนะ
อ้า
มันอยู่ข้างนอก
สเต็ปจุกสเต็ปจุก
เฮ้ยมันขึ้นไปยังไงอะ
อยู่ข้างบนก็ได้นะอยู่
ตามเราไม่ได้นะครับ
มันไปได้ไงอะ
ผมจะใช้สเต็ปหนีครับ
เธอก็ต้องหาสะพานบินเอ้ยหาสะพานปีนขึ้นไม่ใช่บิน
อุ้ยตรงนี้มีห้องครับ
บันไดบันได มันต้องมีทางขึ้นหมด
เป็นนี้ดีกว่า
เอาไก่ไก่
น่ารักจัง
น่าร
ไหล
เลั
ก
ไก่ไหล
ย
มันขึ้นยังไงอะ
น่ารักจังเล
เข้าบ้านหน่อยพี่พีมันมีประตูแต่ละ
ย
อยู่ด้วย
บ้าน
ไอ้ มันจะมาจุ๊บตัวทำไม
เฮ้ยมันอยู่ไหนกันนะ
เราจะเห็นสิ่งที่มันแปลกประหลาดอยู่
เอออยู่สองตัว
นึง
ไหนวะ
เดินมาที่เกิดเหตุเมื่อกี้ โอ๊ย โดนดันตูดโอ้ย
อยู่ในบ้านเหรอ
ข้างนอกข้างนอกขี่ม้าโปรยปลาย
แล้วพี่จะไปบอกเขาทำไม
มาเร็วมาเร็วจะได้สนุกนะโอ้ยอย่าดันตูดฉัน
อยู่ไหนวะ
ตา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 
เล่นเราขึ้นไม่ได้จริงอ่ะ
ตา ตา ตาตามันต้องขึ้นแล้วเขาอยู่ข้างล่างกัน
พี่บอกอยู่ข้างล่างข้างล่าง
อ้าวเหรอ
ได้ได้
<laughs>
จะขึ้นอย่างเดียวเลย
เขาอยู่ข้างล่างก็อยู่ข้างล่าง
มันมีบ้านมันมีประตูอยู่
ฮะ
มันมีประตูอยู่แต่ไม่บอก
นี่แน่นี่แน่
เดี๋ยวพี่พีรู้
นี่แน่ นี่แน่
อ๋อ
อ้าว นี่ไง
อ่ะ
นี่ไง
อ้าว
เขาไม่ได้อยู่ในบ้านพี่พี
ไก่ พี่ไก่เห็น
ใช้ไก่ได้นะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไก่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 
ใช้ไก่ได้ใช้ไก่ได้
เอาพี่ อุ๊ยตายแน่เลย
ทำไมเราต้องตายคนแรกวะเฮ้ย
อะ
ประเด็น
<laughs>
อย่าโดนหนูนะ
เหี้ยแล้ว
ไอ้แหละไอ้
อย่าโดนหนูนะ
ไอ้แหละ
ตายตายตาย
ตุ๊กตาหิมะอ้าวแปลงเป็นกล่องมาแล้ว
อ้าว
เอ้ยทีไม่ลง
อ้าว
ไอ้แหละนี่แน
เออโอ้ย
อ้าว
่
ตายอ่ะ หนูไม่ทัน
อ้าว
เอ้ยอ้าวเดินผ่านไปผ่านมา
เอาจะบอกกันทำไมล่ะ
บอกเฉย
อย่า
ไหนวะ
เงียบเงียบเงียบ
อ๋อเนียนไปนะเธออ่ะบางทีก็
ใช่ไอ้อ้วนหาไม่
เนียนไปนะ
เอ้
เจอหรอก
บางทีก็
ยพุงย้วยพุงเด้ง
ไอ้รถฮอก
ที่ไหนวะ
ไอ้พุงจะปลาอะไรวะ
เด้งอ่ะมันเด้งมากอ่ะมันเด้ง
เออ ตาอะไร
เธอก็ปลาไก่หาดิปลาไก่หา เออไปไก่ไปให้มันไปหามันวิ่งมาตกใจตรงไหนก็นั่นแหละ
แน่
มันไม่หาแต่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
แถวๆนั้น มันไม่อยู่แถวนี้ก็ปลาแถวอื่นรอ
มันอยู่ในใจเสมอ
ไก่เกิดแล้วก็ปลา
แม่ง
พี่
แถวอื่น
ไม่น่ารีบตายเลยประเด็นคือไม่รู้ว่าเป็น
อยู่ในใจเสมอพี่
ตื้อ
ไม่รู้ว่าเป็นห้อง
โอ๊ย
อะไรวะห้องฆาตกร
โอ๊ย
แถวนี้แหละพี่แถวนี้
โรคจิต
อีไก่เวน
เลย แถวนี้เลย
อีไก่เวนอ้า
หาดู
เอ้
เอ้ย
ย นี่ไง
ตายโอ้ย
นี่แน
โอ้
โคตร
เป็นได้
่
แม่น
โนวิน
ไงอะ
วู้ฮู
โคตรแม่น
้ วู้
ไม่
โคตร
ฮู้
ต้องงง
แย่
ต่อไปใครเป็น
โคตรโหดอ่ะ ต่อไปฟ้าเป็นเพราะฟ้าเป็นคนตายคนแรก
ใช่ต่อไปฟ้าเป็น
ไปเปลี่ยนรูปลักษณ์ต่อหน้าเขาเลย
อ๋อเธอ
เฮ้ยเรามี skill hook แล้ว
อ้าว
มันตีระยะใกล้ได้คือเราต้องกด V ไม่ก็กดเมาส์กลาง
อ๋อเออใช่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 
อ๋อ
ยังไม่มีอ่ะแต่เวล3ละ
ใช่
แล้วนี่คือผมเป็นอะไร
เออเป็น witch เหมือนเดิม
เป็นวิทย์เหมือนเดิม ที่ฟีฟ่า
นอกเว้นฟ้า
เป็น hunter
กด
ฟีฟ่าเป็น
อู้ด่านนี้สวยนะ
ready เลย
hunter เฮ้ยด่านนี้สวยอ่ะเฮ้ย
เออสวยอ่ะ
น่ารักชอบ
แม่มดน่ารักกว่า
เออเฮ้ยวันน่ารักดี
อุ้ยดูแม่มดขี่ไม้กวาดดิ
น่ารักน่ารัก ขี่ไม้กวาดเหรอ่ะ
เอ้ยมันมีกระจกด้วยนี่ว่ะ
ผมไม่มีของอะไรซ่อนเลยโอ๊ยตกใจบ้า
เอ้ยได้ยินเสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงข้างๆห้องเรา
มึงได้ยินเสียงอะไรมึงได้ยินเสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบยากจังวะ
โอ้ยแอบยากมากบอกเลยหาที่แอบยาก
มัน
เฮ้ยเฮ้ย
มากด่านนี้
กิ้งไปมา
อ๋ออะไอ้บ้าไอ้พี่บ้า
<laughs>
บ้า
ตายแน่ตายแน่ตายแแน่
ป้า
อีกนิดนึงอีกนิดนึงตายแน่ตายแน่ไอพีตายแน่
อีป้า ไม่
เฮ้ยกูเนียนแป๊บ
พี่ต้องเรียกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
พี่ขวัญหลบด้วย
พี่ต้องเรียกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ไม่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 
กูเนียนแป๊บ
เอออย่าอย่า
เออ
ทำไมเราเอาแบบนี้
แม่มดตายแม่มดทีตาย
ไม่พอดีตาย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไอ้อ้ว
โอ้ยพี่
ไอ้
น
ขวัญโคตรเนียนอ่ะ
อ้วนไอ้อ้วนฟีฟ่า
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
โคตรเนียน
เฮ้ยบล็อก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 ไปไกลบล็อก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 
เฮ้ย
จังหวะนี้คุณป้าหานะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปไกลไกลไปไกลโอ้โหโคตรเนียนอ่ะพี่โคตรเนียนอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ก็เนียนอ่ะก็เนียนอ่ะ
เนียนจริง
โคตรเนียนอ่ะโคตรเนียนอ่ะ
ปลาอะไร
หนังสือเหรอ
ป้าไม่ใช้ไก่หาแล้วครับ
คุณมัน
ไปไหนแล้วอ้าว
อ้า
โอ
วตา
เอ
้ย
ย
เอาแล้ว
ป้าก็ไม่สงสัยนะว่ามีหนังสืออยู่แถวนี้ได้ไง
มัน
เออ
เห็นได้แก้วน้ำไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
อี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 
ไก่โง่อยู่ไก่งงอยู่ไก่งงอยู่อยู่ไหนวะ
เออไก่งง
ไก่งงอยู่
เอออยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ป้าปลาเลย
อุ้ย
เบ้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 
ครับป้าปลาเลยครับ
เดี๋ยวนะทำไมเราไม่แอบมาตรงเขาวงกต
แล้วที่เราตาย
เอ้ยทำไมมันเห็นผีด้วย
ตรงนี้วะ ด่านนี้ไม่มีเขาวงกตด้วยนะ
ไก่ดีป้าไก่ไก่
อะไรผีอะไรวะ
ไหนผี
ไม่มันเห็นอะไรอะเอ๊ะเอ๊ะ
เอา
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
กูไปแล้ว
ไหวใจทันอุ้ยอุ้ยตายแล้ว เออพี่เป็นอย่างอื่นพี่เป็นอย่างอื่นพี่เป็นอย่างอื่นเออโคตรเนียนอ่ะไอ้ต้องจูเก่งๆหน่อยวะต้องจูเก่งๆหน่อยวะ
จังหวะนี้ตามเข้าไปครับ
มึงหากูไม่เจอหรอก
โอ้โหโคตรเนียนอ่ะ
อีก3 นาทีอะป้าสู้ๆ
มึงหากูไม่เจอหรอก
เอ้ยคุณเสียงเสียง
มึงหากูไม่เจอหรอกเสียงเหี้ยอะไร
เสียงเสียง
เออเสียงอะไรวะ
เออเสียงอะไร
เสียงอะไรวะ
มันมีเสียงที่ไหนล่ะ
ไม่มีปลาไก่ปลาไก่สงสัยทางไหนก็ปลาไก่
เอ้ย
ไก่หาไม่เจอไก่ก็จะงงไงยืนงง
ป้า
เอ้ยได้ยินเสียง ฟุ้งฟิ้งอยู่ข้างล่างชั้นสอง
มันอยู่ไหนเอ่ย
เออเออถ้าเกิดเปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนรูปกายก็จะเป็นเสียงฟริ้ง
เดี๋ยว2 นาทีครับ
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
เสียงห่าอะไรฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
บุงฟิงบุงฟิง
เอาเลยฮะ ป้าจะหาเจอหรือไม่เอาละเอา
โอ๊ย
<laughs> เขียนนี่หว่า
เอา ป้าไก่เบ้า
ไม่รู้ปลามั่วแม่ง
หาไม่เจอแน่นอนชนะแล้ว
หาไม่เจอแน่เลยอ่ะ2 นาที
โอ้พี่พีก็โคตร
เอ้ย 2
อ่ะ
เนียนเลยดิ
นาที
ดูข้อดีครับ
นี่หาเจอหรือเปล่าหาเจอ
โอ้ยพี่บ้าทำไรอ่ะพี่บ้า
ฟีฟ้าไก่มันหายขึ้นมาดิ
อะไรวะเฮ้ย what the
ดูป้าดูเขา
พี่ฟ้าหายไปไหนแล้ววะ
โหโคตรเนียน
ไม่รู้ไม่รู้ฟ้าหายไปไหน
เออฟีฟ่าหายไปไหนแล้ววะ
<laughs>
เอ้ย
เอ้
โย่
ได้ยิน
ยฟีฟ่ามันอยู่ชั้นสามหนู
เอ๊ะ
ชั้นสามชั้นบน
เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรไก่มันตกใจ
อีทีมึงจะไปทำไม
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่ชั้นบนพี่
ไก่
ปลา
ฟ้าอยู่ชั้น
มันบอกว่า
อะไร
สา
อยู่แถวนั้น
ม
เออปลาชั้นสาม
ฟ้ามันอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้ฟ้า
ได้เอาไปอยู่นี่ก็ได้
มันมีตั้งกี่ชั้นมันมีตั้งกี่
เฮ้ยเหลืออีกนาที
ไก่
ชั้น
ครึ่งเราจะชนะแล้ว
มันมีตั้งกี่ชั้น
กี่ชั้น
ไม่ไก่มันบอกว่าอยู่แถวนี้
ตกใจแถวนี้อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้ไงอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได
<laughs>
โอ๊ย
เอ้อข้างล่างก็ได้
งงว่ะ
ข้างล่างเนี่ยไก่มัน
เฮ้ย
ข้างล่างก็ได้
ตกใจมันอยู่ข้างล่าง
เออข้างล่าง
เฮ้ยไม่มีหรอก
ข้างล่าง
จริง
เอ้ย
ฟ้า
ข้างล่างข้างล่าง
จำได้มัน
ล่างจากชั้นนี้คือชั้นอะไรล่างจากชั้นนี้คือชั้นอะไร
ได้ยินเสียงฟุ้งฟิ้งแถวเนี้ยแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ข้างล่างไงป้า
โอ้โหสาวใบขนาดนี้ไม่เชื่ออีก
เออใบขนาดนี้
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
มันอะมัน
โอ้โหอีกนิดเดียวเองป้า
ไม่สุดๆเลยเนี่ยจะขึ้นมาอีกทำไมล่ะโอ้ย
อาจจะขึ้นไปข้างบนอีก เออ
เนี่ยไปเสีย
แวแว
จังหวะนี้กินป้าเดินงง
นะไปบินเล่นด้วยเนี่ย
เออใบไปบินเล่นไปพี่
วินเล่นไป
เผื่อเขาได้ยิน
เอาจำจุดที่ไก่มันตกใจอะ
ไม่เห็นนี่อีบ้าไปแล้ว
ป้าเร็วป้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไง
ไปแล้วไปแล้ว
เร็วไอ้อ้วนเดินช้างเลยวะ โอ้โห
แล้วมันก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ป้าไม่เจอจริงอ่ะป้า
What the heck
เฮ้ยได้ไงป้าป้านั่นไง
ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา
ไหน ไหนวะ
ตามมัน
จุกหลบแล้ว
ไม่รู้ว่าอยู่ดีว่ากระโดดแล้วหายไปเลยอ่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ19เอาว่ะฟ้าแพ้ว่ะ
แปด เจ็ด ห้า สี่
โคตรเนียน
สามสอง
อยู่ไหนอ่ะ
หนึ่งศูนย์
อยู่ข้างล่าง
โอ
วินอยู่ข้าง้ล่าง
เร็ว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 
โคตรเนียนอ่ะ
โอ้
โอ้สุดยอด
โอ้เย่ อ่ะแล้วคนรอดจะรอดปะคนรอดจะได้เป็นปะหรือว่าไง
คือประเด็นคือ
หาคนเราจะได้เป็นปะไม่หรอกก็เอาตามคนแรกอะแหละทีเป็น
อย่าบอกนะให้เราเป็นต่อ
คนแรกก็เก๋าไง
เฮ้ยเราได้
ใช่ให้ทีเป็น
skill hook ด้วยแหละ
ใช่ใช่เขาก็ได้ไปแล้ว skill คุก
เออได้ skill หกอุ่น แต่ประเด็น
เลดี้เลยครับ
เลดี้
คือ
เลดี้ละครับโอ้ยได้ด่านเดิมเหรอ เฮ้ยด่านนี้เหรอ
ก็คนเป็นนะครับไม่มีอะไรมากครับปลามันฝรั่งนะครับ
ประเด็นคือ
อะไรทีบนอะไร
ปลาหมักฝรั่ง
ทีมคนเดียว
ปลามันฝรั่งไม่ใช่หมากฝรั่ง ไม่ได้เสียงลอยด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ข้อมันอยู่
จะเจอไหมเนี่ย
ไม่รู้
อยู่ไหนเอ้ย เอ้า
ไก่มันอยู่แถว
เรียบร้อยเนียนมากตอนนี้
มัน
เอาเอาเอา
อ้าว ก็
เอา
ไก่ตกใจแถวนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมันลอยแถวนี้ไหนวะ อ๋อ
ไปตรงอื่นดีกว่า
ข้างบนมา
น่าใช่นะครับ เปิดประตูเข้าไปอ้าวมันไม่ใช่นี่หว่า
<coughs> เรียบร้อยโคตรเนียน
ไหนวะ
ทีเราเห็นนะว่าเธออยู่ไหนอ่ะ
ก็มันอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยพี่ขวัญอะไรทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ นอนแน่นิ่งเลยอ่ะ
ผมมาฝรั่ง
ไก่ก็งงอ่ะจังหวะนี้บอกเลย
อะไรวะ
ไก่ก็งงคนก็งงเห็นไหมอะไรวะ
ไอ้ฟีฟ่าไปไกลๆเออไอ้เดียน
อะไรวะ
ไหนวะ
อะไรวะ อะไรวะ
เกนดูเรากับฟีฟ่าดิ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
ไหนวะ โอ้ย
ชั้นสามหรือเปล่า ชั้นสามหรือเปล่า
สามเหรอ
ก็เชื่อเราเนาะ
เขาจะปวดหัว
ไม่มันไม่มีอ่ะ ก็แถวเนี้ยเอ้า
เฮ้ยผม ไม่ไหว
ก็
ก็แถวเนี้ยไม่ใช่หรอกเปล่าชั้นสามเปล่า
ของจริงเรื่องปิ้งย่าง
ไหนวะ
เก เห็นเปล่า
เธอไปหาคนอื่นบ้างก็ได้นะ
เว้ยเอ้ยแถวนี้แถวนี้
ไอ้อ้วนมาว่ะไอ้อ้วนมาว่ะ
อ่ะจริงๆมันไม่รู้หรอกจริงๆถ้ามันไม่ป่ามัว
ใช่จะเนียนถ้าไม่ปามัวจะโดน
เกเอ็นเห็นปะเห็นแล้วปะ
โอ๊ย
เห็น
ไหนวะเออหายากเลยเนี่ย
เห็นเอ็นเห็น ดิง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 เออ
อะไรอ่ะ ไหนวะฮะ
ดิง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 
เฮ้ยเมื่อกี้แถวนี้ขยับ อ่ะ
ดิงดิง
เขย่าคุยไม่
ใคร
ดิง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 
ใครใครขยับวะ
ไหนวะอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยพี่ขวัญอ๋อพี่ขวัญย้ายที่ไปตอนไหนวะ
ย้ายแล้วคนมัน
เคมาอยู่กับพวกเราดีคนเนียนอะ
เกรียนไง ที่อยู่ไหนอ่ะที่อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ ไอ้อ้วนมันทำไมไอ้อ้วนเดินไปเดินมาจังเลยเนี่ย
ไปหน่อยไม่ได้หรือไง
ไม่ได้
เหลือ2 นาที
ไหนวะ
ที่อยู่ไหนอ่ะที่อยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยเขายิงใหญ่เลยไหมเขายิงใหญ่
แย่จัง ก็
หาทีไม่เจออ่ะ
อ้วนทำอะไรอ้วน
อ้วนทำอะไรอ้วน
ฮะ
ผมงงครับ
ไอ้ถ้าฆ่า
ผมงง
ยัง
ใครไม่
ครับ
มันมีชื่ออยู่เธอมองดีๆมัน
เอ้ย
อ๋อ
มีชื่ออยู่
ไม่เราไม่เห็นชื่อทีไง
ถ้าฆ่า ถ้าฆ่าใครไม่ได้เป็นต่อนะ
อ๋อไอทีมันไม่เห็น
ใช่ใช่แต่เรารู้ว่าเธออยู่ไหนแต่เราไม่เห็นว่าทีอยู่ไหน
คืองงกับแมปแล้วก็งงคุณคอม
อยู่แถวเรานี่แหละ
เดี๋ยวเราบินไปแล้วที
เอาไหนอะไหน
ไม่เห็นอีก
ค่อยๆใจเย็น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 อยู่นี่อันนี้ไม่อันนั้นไม่ ตรงนี้
จุกจุกจุก
KN สายจุก
ไม่
เฮ้ยขำจนไออ่ะ
โอ้ยตายอ่ะโอ
ขำจนไอ้อ่ะ
สาจะจุกอ่ะ
ตกลงมาจุกอะไร
เกมาดูตัวเราดิ มาดูตัวเรา
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละหาดีๆ
เจ๊อย่าไปนี่มันเนียนมากเลยอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ปลาทุกเล่มอ่ะ ปลาทุกอย่างที่ขวางหน้า
คิดแผนนี้ได้ไงวะฟีฟ่า
อะไรวะเนี่ยเขาอยู่ไหนกันวะ
ก็เห็น ก็เห็นมันเนียนดีก็เลยทำ
ตอนแรกจะด่ามันแล้วเว้ยมึงแปลเป็นอันนี้ทำไมวะ
เออ
โอ้ไม่น่าตายก่อนเลยที่เป็นคนหาเลยยา
อะไรก็บอกสิ่งที่อันตรายที่สุดคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด
ใช่ดูดิมันก็ยังไม่รู้นะว่ามันก็ยังคงเนียนต่อไปเว้ย
นี่ไง ใจเย็นใจเย็นค่อยๆมาค่อยๆมา
โดนแล้ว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 
ค่อยๆมาค่อยๆมา
โดนแล้วโดนแล้ว
ไป
ค่อยๆ
กด
แล้วไปแล้ว
มา
V ได้กด V ได้กด V ได้กด V ได้
โอ๊ ย มันไม่เห็นฟีฟ่าแน่นอนอ่ะ
ใช่ใช่แล้วเนียนเนียน
I see you
เนี่ยมันไม่ได้เป็นหนังสือได้อย่างเดียวนะเว้ย
ใบใบ
อีอี
ป่าไม่ไกลหมดอ่ะ
อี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 โดนแน่เลยว่ะโดนแน่เลยว่ะครั้งนี้โดนแน่เลยว่ะครั้งนี้โดนแน่เลยว่ะ
ไม่โดน
ไม่ยังไม่เห็นนี่เหรอวะโง่จัง
จะไปไหนจะไปไหน
ฟีฟ่าเปลี่ยนร่างฟีฟ่า
เปลี่ยนไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด
ไม่
เออโอ้ยโอ้เปลี่ยนมาแล้วชีสเหรอชีสชีส
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็ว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 ดิ
โอ
โอ้
ย
ย
เป็นไงเป็นไงทีเนียนมากเนี่ย
เดินไหน
เนียนดิ
ตอนแรกโคตรขำอ่ะกูขำค้างไก่ฟีฟ่า
โคตรเนียนอ่ะ
เดินผ่านไปผ่านมาวนไปวน
หาตั้งนาน
เอ้ยเมื่อกี้เหลือแค่ 3 วิเองอะ
เฮ้ยเคนเป็นว่ะเคนเป็นว่ะ
ตื้อตื้อตื้อตอนนี้เขียนเป็นอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้เหลือประมาณกี่วินะ3 วิปะ
กว่าจะหาเจอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าประมาณนั้นอะ เออประเด็น
ตอนนี้ KN เป็น hunter เอาใครกด hunter ไป
เป็นวิทย์ครับ
มาเร็ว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 กดเริ่มเร็ว
ถ้าเกิดเป็น skill hook นี่คือมันจะ hook อะไรมาล่ะไม่กล้าใช้อ่ะ
ก็จะโฮปของมาก็ลองดิ
ลอง ไม่เอาลองใช้ skin ไก่ก่อน skill ไก่ก่อน
skin ไก่
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก
เอ้ยด่านนี้
เร็วครับ player ครับ
เอ้ยทำไมเราได้เล่นด่านใหม่เลย
ด่านนี้ด่านอะไรอ่ะ
ผมชอบแม่มดจังเลยครับ
อ๋อ
เนียนแป๊บเนียนแป๊บ
<laughs> น่ารัก
หาที่แอบก่อน
เราเชื่อว่าพี่ขวัญหาเราไม่เจอแน่นอนเลยอ่ะ
แน่ใจปะละ
แอ
แน่ใจปะละ
โอ๊ย
ปล่อยไก่ไปก่อนเลยก่อนจังหวะแรก
เฮ้ยกิ้งดีดีดิ กิ้งดีดี
อ้อยไก่น้อยเจอไหมคะ
อ๋ออ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมแถวนี้
เฮ้ย
ไก่น้อยเจอไหมคะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยมีคนวิววิววิวแถวนี้ว่ะอยู่ไหนวะ
เขาหลบด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว
ไม่
เห็นแล้วค้อนเหรอ
ป้า
เฮ้ย เปลี่ยน
โอ้
ร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างอีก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 
ป้า ป้ากับดัก
โดนแน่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 เจ้าฟักทองเจ้า
ไอทีเดอเดอ
อ้า
ฟักทองเจ้าฟักทองเจ้าฟักทอง
จะเกยแล้วเนี่ย
อ๋อ
เจ้าฟักทอง
พี่ พี่พีมันมีสูตรอยู่พี่พี
เจ้าฟักทอง
อะไรเหรอ
ถ้าเปลี่ยนเป็นสิ่งของชิ้นใหญ่เลือดมันจะเยอะ
ฟักทองฟักทอง
ไอ้
นี่แน่
อ่ะฮะ
ตายอีกแล้ว
ตายก่อนคนแรกเลยที
เป็นอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห เราเนียนอะเราเนียนว่ะ
เดี๋ยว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 สงสัยแถวนั้นไม่มีนะคะเราต้องปาไกลไหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมนี่ขยับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมนี่มันอ๋อมันเป็นที่กระโดด
โอ้ยเคนลอยได้
สงสัยที่กระโดด
มันเป็นที่กระโดดเออ
หมูบินหมูบิน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแสดงว่ามันอยู่แถวนี้ว่ะ ไก่อยู่ไหนไก่
เธอเอาจริงๆนะ
น้องไก่อยู่ไหน
อยู่ตรงไหนก็เห็นบินขนาดนั้น
อ๋อเหรอ น้องไก่
เฮ้ยเอาจริงๆนะเราใบให้คือเมื่อกี้เธอต้องเห็นฟีฟ่าแล้วแต่เธอไม่สังเกตอีก
ไก่ไปตกใจ
ใช่
ไอ้ทีแม่งล่อไปหาฟีฟ่าโคตรจังเลย
อ้าวเหรอ
ป้าแม่งหนีได้
เขาเรียกว่าจุก
ฟ้าไม่ได้หนีฟ้ามันยืนนิ่งๆเว้ยฟ้ามันยืน
บางทีก็ไม่เห็นน่ะ
ไม่เปลี่ยนสิ่งของไงพี่พีตอนแรกมา
นิ่งๆเออเปลี่ยนแล้วก็ยืนนิ่งเว้ยแต่ไอ้ทีมันโง่
เฮ้ยไก่มันไม่ตกใจอะไรเลยอ่ะมันไม่เจออ่ะแถวเนี้ยมันไม่ใช่
พี่ไม่ได้อยู่แถวนี้ไม่ได้อยู่แถวนี้
เอาอย่าใบดิเฮ้ย
เราต้องไปไกลไปที่อื่น
อยากไป
มันเพิ่ง 3 นาทีอย่าเพิ่งมัน3
แถวนี้ด้วยไม่ได้อยู่แถวนี้
นาทีอยู่
เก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 
โอ้ยตรงนี้ไก่ก็ไม่สนใจ
โคตรหา
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
อ่าจริง
ไหนนะ
หมูปีนหลังคาหมูปีนหลังคา
อยู่ไหนนะ
หมูปีนหลังคาอยู่หน้าหมูดิ
หมูปีนหลังคา
ไร ยุ่งอะไรกับฉันฉันไม่ใช่หมูไอ้ได้
โอ้ย
ใครวะ
ไปลอย
ใครวะใครวะใครวะ
ฟีฟ่าฟีฟ่า
โอ้ย
ใครวะใครวะใครวะ
ป้า ป้าป้า
อย่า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 เปลี่ยนมั่วอย่าเปลี่ยนมั่วอย่าเปลี่ยนมั่ว
โอ้ยเป็นหาอะไรอยู่เนี่ย
<laughs>
มั่ว เดี๋ยวนะรอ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 
ค่อยๆปาค่อยๆปา
รอรอ รอรอก่อนรอก่อนรอก่อนนั่นแน่
โอ้
เออ
ย
ไม่มีทางรอดบอกเลยแต่พี่พีเดียสุดแล้ว
ที่อยู่ไหนวะ
ไม่เนียนเราแค่ยืนเฉยๆโง่ๆเลยแหละ
อยู่ไหนวะ
ใช่ไม่มีใครมันไม่มีใครคงว่า
พี่ขวัญไม่สนใจจริงอ่ะตรงเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
อย่าไป
ไม่ได้ใบ
ตรงนี้เหรอ
ทีทีดูภาพมุมสูงเลยที
ฮะ
แมปแม่งใหญ่มากอะ
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
เออใหญ่จริง
เราแม่งสามคนแอบไปหมด
เฮ้ยสงสัยตรงนี้ก็ได้
ตรงไหน
ไหนไก่ไปหามาสิ ไอ้ไก่ก็อุ้ย
โอ้ยไก่โง่
ไก่โง่
อะไรเขาบอกอะไรจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุด
จริงวะ เก้าอี้ปะวะ
เฮ้ยหาใหญ่เลย
ไก่ก็ไม่เห็นตรงที่
เก้าอี้ปะวะเก้าอี้ปะวะ
หาใหญ่เลยหาใหญ่เลย
เนี่ยเดี๋ยวใบให้ตรงที่พี่พีอยู่ไก่มันจะอะไรว่าเรดาร์มันจะไม่ถึง
จริงเหรอ
เรดาร์ จริงอ่ะถึงนะ
เอ้ย
ถึงถึง
จริงดิ
ถึงเหรอ
ถึง
ถึงถึง
สูงมากเลยนะ
ถึงแต่แบบ
ตึก9 ชั้นเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวนะสูงสูง
ไอ้เหี้ยไอ้ฟีฟ่าไอ้เด็กเลว
<laughs> ป้า
ไอ้ตรงนั้น บอกผมงงมาก
เฮ้ยเหลืออีก 1 นาทีกว่า
สูงเหรอ ชิบหายถ้ามันสูงเงี้ยมันก็จะหายากอะถ้ามันไม่หยิบ
<laughs> ตายอ้วนมากเลย
ไอ้ ขับจะมีสเลดออกมา
ไก่ ไก่เรดาร์หนูถึงลูก
เฮ้ยพี่ขวัญหายไปไหนแล้ววะพี่ขวัญ
เขาหาเธอไม่เจอ
พี่ขวัญเขาจะปีนขึ้นหลังคา
พี่ขวัญหายไปจากแมปแล้ววะโอ๊ยเห็นละ
เขาหาเธอไม่เจออะ มันก็ลอยได้หน่อย
50 วิ
ไอ้อ้วนโดดขึ้นได้ไงวะ
นึงนะ พยายามอยู่
รถฮอป รถฮอป
เฮ้ยหลังคาไม่พังเหรอพี่ขวัญขึ้นไป
หลังคาบ้านไม่พังเหรอ
ไม่พังเว้ย ไม่พังเว้ย
แล้วดูไปยืนกระพือปีก
อีก 45 วิ
<laughs> เธอกระพือปีกยังไงอะ
ดูดู เออไม่ใช่มันพี่ขวัญเขายิงมั่ว
กดปลาเหรอ อ๋อ
เอาไก่
มั่ว
<laughs>
เฮ้ย35 วิแล้ว35 วิเอ้ย
เขาอยู่ไหน
ดูปะ
ไม่ใบ้จริงอ่ะ
วะ ไม่หน่อยดิ
เราไม่ได้ย้ายที่เลยนะ
เออ
ไม่ใบหน่อยแบบวิ้งวิ้งหน่อย
เป็นสิ่งของเล็กๆเป็นสิ่งของเล็ก
เรา เราส่องสว่างเราส่องสว่าง
ลองลอยหน่อยลองลอยหน่อย
ส่องสว่าง
ไม่ลอย
ๆลอยก็เห็นดิลอยก็เห็น
สว่าง
เออลอยก็
ที่หน้าพี่
เราส่อง
เห็นดิ
ขวัญเลย
สว่างเราส่องสว่าง
เอาก็ลอยให้เห็นไง
เดี๋ยว10 วิเดี๋ยวลอยเดี๋ยว10 วิเดี๋ยวลอย
โอ้โห10 วิจะไป
จะปาโดน
เดี๋ยว
ทำทันได้ไงล่ะ
ได้ไงวะ
แต่พี่พีเขาจะเจอ
ไหน 10 แล้ว10แล้ว
ลอยแล้วเนี่ย
ไหนวะ
ไอ้ไงพี่นะตรงนั้นน่ะนั่นน่ะหน้าพี่อ่ะ หน้าพี่ตรงนั้นน่ะอ่ะ
ไหน อ๋อ
เอออด
<laughs>
อด
ไอ
ที่จริง
เลย
พีเป็นอีกรอบไม่เป็นไร
อ่ะไอ้ตาที่ ตาตาที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะพี่พี
เฮ้ยตานี้ให้เราเป็นดิ
อ้าวพี่จะเป็นเหรอ
เออวนวนวน
อ่าโอเคได้
เอา
โอเค
สงสัยเขาอยากเป็นนักล่าบ้าง
อยากเป็น
รอบนี้
และ
มั่งอ่ะ
หลบดีๆ
you the hook the new way
อยากลองใช้ skill hook อ่ะ
เออเราไม่ต้องหลบดีๆมันให้เวลาหลบแป๊บเดียวไปอ่ะไม่ทันอ่ะ
เออใช่มันแป๊บมากอ่ะ
อ๋อฮุกฮุกคูดาว5 วิ
โอ้ยไวอ่ะ
เธอก็ลองใช้ดูดีว่ามันฮุกอะไรได้บ้าง
ไม่เอาเราว่าเพแน่นอนมันไม่รู้ว่าตัวไหน
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอที่เนียนละเจอที่เนียนละ
อาจจะรู้ก็ได้นะ
ปลาไก่รอปลาไก่รออยู่ไหนเอ่ยทุกค
I see you
น
I see you
เฮ้ยเดี๋ยวนี้23 นาทีแล้วนะตาสุดท้ายนะ
I see you
ตาสุดท้ายนะ
ได้ I see you
ประตูเปิดแล้วอยู่ไหนจ้าเด็กๆแสดงว่าไม่ได้อยู่แถวนี้
ป้าทำอะไรป้า
ป้าทำไมป้า
ป้าทำอะไรป้า
เรียนจริงเหรอนั่น
พี่เนียนปะวะ
ฮู้
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ อยู่ข้างล่างชัวร์ผมมั่นใจ
อ้าว
พี่เนียนปะวะ
อ้าวไอ้อ้วนมาแล้วครับไอ้รถฮอกครับ จังหวะนี้เหยียบ <laughs> ตู้หนังสือไม่พัง
จ้าเอ๋
ตายตาย
จ้าเอ๋
เดี๋ยวตัวหนังสือ
ตาย
จ้าเอ๋
จะเอจะเอไม่เห็นมีใครเลยอุ้ย
เออ เออเออจ้าเอ๋
ดีไม่ทันแล้วเมื่อกี้ขึ้นบันไดไม่ได้
เราเนียนกว่าเว้ย
ฝ่าตายคนแรกเลย
มันล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแถวนี้
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้ไฟไหม้
อะไรพี่พี
บอกเลย
เอ้า
นา
เฮ้ย
นานานา
แม่งโดนได้ไงวะเนี่ย
โอ้รู้อ่ะเฮ้ยไม่เนียนเหรอเฮ้ยนี่
ไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพิ่งจะ 4 นาทีเองนะ
เอ้ยแน่ดีแน
เฮ้ย
โอ้โห่
ดีแน่ฮู้ฮู
ไม่เถิดจัง
้
แย่
วะ
อะไรพี่ขวัญคนเดียวแล้ว
ได้ยิน ไปได้ยิน
ที่ของเราเนียนปะเนียนปะ
โอ้โหพี่ขวัญใครจะหาเจอวะ
เอ้ยได้ยินแววๆอ่ะ
เนียนไง เนียนไงเนียนไง
อะไรยินอะไรนะแววแวว
ได้ยินอะไรแว่วๆยังไม่ทันทำอะไรแว่วๆเลย
ได้ยินวืดวืดอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยวืดๆอะไรแล้ว
พี่ขวัญโคตร
เนี่ยเดี๋ยว
เรามีที่หลบหลายที่เว้ยเราจะบอก
เนียนอ่ะ
ลองดูนี่นะเดี๋ยวดูนี่นะ
เนี่ย
ดูนะดูนะ
คืออะไร
โอ้โห
โอ๊ยไม่ถึงว่ะ
เนี่ยเดี๋ยว3 นาทีเดี๋ยวใบให้หนึ่งคำ
เอ้ย
เนี่ยคนละหนึ่งคำกับไอพี่อ่ะ
1 นาทีดิ1นาที
แล้วจะขึ้นข้างบนยังไงอ่ะ
เดี๋ยวมันจะนานไงพี่ขวัญ
มีบันไดนี่ว่ะ
เอาเดี๋ยวใบแบบเอาแบบให้รู้ที่เลยไหมเดี๋ยวบอกเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
โคตรเถื่อนนะโคตรเถื่อนอะอยู่ในปาร์ตี้ฮอนดังกับไฟเยอะเธอสวยเซ็กซี่
ได้เขียนได้ ตรงนี้ไม่มี
ตื้อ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 
อ่ะ 3 นาทีแล้วใบเลยไหมครับ
ไฟเยอะไฟเยอะไฟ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 เยอะ
อยู่เป็นกอง นั่นแหละ
อยู่เป็นกอง
อยู่เป็นกอง
เป็นกอง
หนังสือก็เป็นกองได้นะหนังสือเยอะๆก็เป็นกองไง
อยู่เป็นกองครับ
อะไรวะอยู่เป็นกอง
อยู่เป็น
อยู่
โอ้
กอง
ในปาร์ตี้ฮอนดังกับไฟเยอะ
ใบปุ๊บรู้เลย
อีก2 นาทีอีก2
นั่นแหละ
นาทีนะ
กองไฟแน่เลย
ชื่ออะไร
<laughs> รู้ได้ไง
ใช่ที่ไหนแล้วกองไฟจะมีได้ไงลูก
ไหนวะกองไฟมีตรงไหนบ้างเนี่ย
มันไม่มีกองไฟเลย
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เธอก็หาดูดีสิ
พี่ขวัญเนียนจริงๆอ่ะ เนียนมากๆเลยดูดิ
2 นาทีเดี๋ยวใบอีกทีนึง เดี๋ยว2 นาทีเดี๋ยวใบอีกทีนึง
สุดๆอ่ะ
เธอก็ต้องหาดีๆนะเจ้าหนู
ใครตายคนแรกวะ
เธอต้องหาดีๆนะ
กู
พี่ตายคนแรกอะอัลฟาตายคนแรก
ไม่หาไม่เจอวะ
พี่
อ้าว
อะไร
เฮ้ย
หาเจอยังพี่หาเจอยัง
บ้าอะไร
ไก่มันยังไม่เจอเลยอ่ะ
ก็บอกไก่มันโง่เหมือนเธอหาไม่เจอ
อ่ะบ้าใบมา
นี่ เป็นสี่เหลี่ยม
อยู่เป็นกอกับสี่เหลี่ยม
เป็นกองสี่เหลี่ยม
เป็นกองสี่เหลี่ยม
อยู่เป็นกอเป็นสี่เหลี่ยม
อุกิอุกิอุกิ
สี่เหลี่ยม
อุกิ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 
เฮ้ย ไหนอ่ะ
แต่ดาดาดาแต่ดาดาแต่
จะใบ
ต้องไม่อยู่ข้างล่างแน่เลย
ปิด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 
ไม่รู้ไม่บอกใบ
แต่ดาดาแต่ เขาปาอะไรของเขาวะ
ให้ต้องขนาดนี้ละ
เขาปาอะไรของเขาวะ
ใบขนาดนี้ละ
แต่แต่แต่หูพี่เธอฟังเพลงที่ฉันร้องดีๆนะอยู่ในปาร์ตี้คนดังกับไฟเยอะเธอสวยเซ็กซี่คนดังกับไฟเยอะนั่นแหละเรามาเป็นผู้ชายคนดังกับไฟเยอะไฟเยอะไฟ
คำ <laughs> โอ้ยจะบ้าตาย
โอ้ไฟมีด้วยอ่ะ
เฮ้ยไหนวะ
ยังไม่รู้อีกเหรอ
มีทั้งเทียนมีทั้งโน่นมีทั้งนี่
เออพี่ยังไม่รู้อีกอ่ะ ป้าเตรียมใบป้า
มา เดี๋ยวใบให้
อยู่เป็นกองกับสี่เหลี่ยมอ่ะรอบอันนี้มาใบที่สามว่ามา
ผ่านหลายรอบมาก
วะ
อะไรนะ
เอาหลายรอบมาก
ไหนวะ
โอ้ยเพลงเราก็บอกแล้วว่าเธอ
เออใช่พี่เพลงอ่ะ
เออ
ไม่ฟังเพลงเราดๆอ่ะ
ร้องใหีม่ดิพี่ร้องใหม่ดิ
อยู่ในปาร์ตี้ฮอนดังกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่
ก็พูดแล้วก็หาแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ไม่คำใบ้มันเยอะจริงเลยเนี่ย
เออคำใบ้แบบรู้เลยอ่ะ
เออเยอะมากอะพี่หาไม่เจออะ
รู้เลยอ่ะจริง
เออรู้เลยอ่ะ
ก็ไฟไงใช่ไหมไฟ
เพิ่งรู้อ่ะ
<laughs>
ๆอุ้ยอุ้ยล่วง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 
เฮ้ย
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงละอยู่ห่างประมาณอีก10 เมตร
10 เมตรโอ้โหโคตรไกล
10 เมตรเลยเหรอ
เอาพี่ขวัญใบ้เลยดิ
18 17 16ก็ใบมันก็ถูกแล้วที่มันเดามาก็ถูกแล้วนั่นน่ะ
พี่พี
เออไม่
พี่พี่พี
ไม่มา
พี่พีเป็นแม็กคีหรือไงยิง
9 8
ยิงเทียน
7
7 6 ตายตาย
6 5มาที่ไฟมาที่กองไฟมาที่กองไฟเธอผ่านหลายรอบมากเธอผ่าน
ไหนวะ ไหนวะ
กองไฟ
หลายรอบมาก
นั่นไงกองไฟ
โอ้โหเธอไม่เห็นน่ะ
ไหนวะไหนวะ
อยู่ในกองไฟที่พี่เดินผ่านอ่ะ
กองไฟอยู่ชั้นล่างเลย
นี่ไง
พี่ขวัญเขาเป็นท่อนไม้อ่ะ
เป็นท่อนไม้อยู่หลังกองไฟ้
เอ ยไม่อยู่หลังกองไฟแล้วใครจะไปรู้วะ
โอ้ย
ก็บอกอยู่ว่าอยู่ในปาร์ตี้ฮอนดังกับไฟเยอะก็ไม่เห็นมาดูสักทีอ่ะ
<laughs>
เนียนว่ะ
ใครจะรู้
เอ้ย
<coughs> โอเค
ได้ skill มาเดี๋ยวลองใช้ skill hook แล้วกัน
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าอยากให้มีคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ถ้าเกิดอยากให้เล่นอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยโอเค
ใช่
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ